วัดแห่งนี้เธอนี่น้ำฝน พ่อนี่ได้ไปพาเธอมา ไปพบเธอตอนที่ฝนตกหนักวันนั้นยังจำได้ สมัยเธอยังเป็นเด็กทารก
ก็ขอบพระคุณสำหรับความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าค่ะ ที่เมตตากับน้ำฝนมาโดยตลอด
นี่เธอหว่างนี้เหลือเงินครันแล้วลูกนะ
ค่ะ ก็ได้ฝากธนาคารไว้เยอะแล้ว
มันไม่ขี้คร้านนี่ลูก มีงานวางานวัด จัดขึ้นทุกที น้ำฝนมันขายของ ใครไปใครมาก็เอ็นดูสงสารช่วยกันซื้อ ได้เบี้ยเหลือครันแล้ว โบราณว่าแล้วใช่ไหมลูกนายบองหลา ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ใช่ ชาติอย่าไปเพื่อเหลือเลย
คำได้จนต่อไปนะ จนจนบรรลัยเลยก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
ไม่รวยก็จำปรือโยนเหมือนกัน ป้าไปเลย ไอ้ที่จำปรือ
ใช่ แต่ไม่เอาตัวอย่างคนดีอะลูก เธอแลน้ำฝนนะ รู้จักอดออม
คนเราต้องรู้จักเก็บออมนะจ๊ะพี่พูน
ตุ๊ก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  น้องแหลงถูกถูกจริง พี่ถือว่าเป็นคนที่รู้จัก วันตั้งกาโยไม่มากที แต่ว่าน้องนั้นเก่ง
เก่งนักหนาครับ โยได้ไกลเปรตนี้ ผมเกลียดนะโย
พี่พูนนี่อยู่ในคุณธรรม อยู่ในความดีนะคะ
ก็
พี่พูน
ครับ
ชอบของขลังด้วยเหรอ
อมชอบแล พูนรูปพระรูปเริ่มชอบนักหนาแหละ
สักอะไรไว้ที่กลางหลังเลยคะ ที่เป็นวงอะ
หลวงพ่อเกลื่อนเลย
เนี่ยอุบาทว์ขึ้นแล้วปะ
อะไรนะคะพี่บองหลา
หลวงพ่อเกลื่อนก็ไอ้พูน
หลวงพ่อเกลื่อนนี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
ยกมือไหว้สักทีนะ ไอ้พ่อของขึ้น ไอ้พ่อปองก็แล้วกันอยู่ไม่ติดนี่ ของเขา
หลวงพ่อเกลื่อนอยู่ไหนอะ
จำอยู่ติดเนื้อวัดสังฆังเนื้อ หลวงพ่อเกลื่อนวัดสังฆังก็
ได้ฉันอะไรบ้างอะคะ
ฉันสีมาทุกเช้านะ ไม่ฉันไม่รำกันอยู่ไม่ติด
มึงแหลงอันนี้หลาบองหลา จะคุยโบโหขึ้นหลาป่านนี้อัน
โบโหก็ไม่ได้ ร้านหัวกูเลยรู้จะละ
อันนำดับเรื่องอีรบกันในวัดแล้ว ตอนแรกให้ออมเบี้ยให้ออมเงิน
ไม่เลยออมเบี้ยได้ใจก็ไม่พอเศรษฐกิจดูนี่ ว่าป้าไปนี่
กัดไปรู้จักอดออมมั่งกำได้เหลือคนเราวันนี่ กูไม้อันก็ไม่ได้ทำ ยางก็ไม่ได้ตัด
มาพรื้ยาง ถ้ามึงไม่ได้ตัดยางก็ไปตัดยางกูก็ได้นะ ตัดยางจ้างกู
นี่
เออ
ต่อดอย
ต่อกูออกนู่นนะ
ยางจ้างมึง
เออ ก็จ้างกูอยู่ระหว่างนี้ มันได้กูออก กูให้มึงตัดเลย นี่ไปโม้นักหนา
เหตุไฉนนายบองหลาไม่ตัดเองอะ เก็บเงินเก็บทองไว้ส่งลูกเรียน
ขี้คร้าน เกิดไปแล้วทำเอามั่ง ไม่ตากันแล้ว ไม่เรียนกันแล้ว ก็รถมา
คือพ่ออีสอนให้เธอได้ฟังเลยลูก ว่าการออมเงินนี่ธนาคารชาติเขาส่งเสริม ที่แหลงเรื่องธนาคารชาตินี่เข้าใจไหม
ธนาคารชาติ
เออ
ธนาคารชาติ ชาติหน้า ชาตินี้ ชาติหน้า
ชาตินี้ธนาคารแห่งประเทศไทย เขาเป็นห่วงประชาชน ไม่อยากให้ประชาชนมีปัญหาทางด้านการเงิน เข้าใจไหมที่พ่อได้พูดนี่ และตัวอย่างอีน้ำฝนถ้าเหลือเบี้ยแล้ว พระเจ้าท่านทรงสอนไว้แล้วว่าคนเราให้อยู่ด้วยความพอดี ให้ทุกคนเดินสายกลาง
ได้ เด็กครับ แต่ทำไมพระพุทธเจ้ามันเดินได้ ทำไมเราจะกันสายกลางกันนี่ ไปอยู่กับตายโหงจัด ไปลองแลจ้ะ
มันปาน
ถึงบนปานกันนี่ ทำได้ตายอันนี้
คือก็บอกแล้วว่าอยู่ด้วยความพอดี ใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออม เข้าใจไหมลูก เตรียมโยนี่ เราอย่าให้ฟุ่มเฟือยเรื่องเงินเรื่องทอง ใช้จ่ายด้วยความประหยัด เตรียมโยมันมีโฆษณาชวนเชื่อมาก หลอกบอกไอ้นู่นดีไอ้นั่นดี ซื้อตาดี มีความหมาย อันนี้สมัยนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราตามโฆษณาซื้อกันตาย รถรุ่นใหม่ออกเราซื้อ ไอ้นู่นใหม่ออกซื้อ อันนี้มันลำบาก หลวงพ่อสอนให้ประหยัด
อาจารย์ก็แหลงถูกนะน้องนะ
ค่ะ
ครับ ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ครับ น้อง
ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เล่นเลยตีกลับแล้วเหรอ จีบเด็กกันนะกูดู ป้า
นี่นายบองหลานี่ติดหนี้ก็ไม่ลูก
ติดลุย
อย่าไปติดก็ใจ
กูผงไม่เกี่ยวเคย ธนาคารหมู่บ้านกู เบี้ยสัจจะกู นายทุนท้องถิ่นกู ธนาคารกู หมวกไอ้โบงกู
อ๋อ กู้เก่งนะ กู้เก่งแหละ ของไอ้บองหลา พอยาลาเราก็ไม่กู้ว่างนี้
ไอ้ร้อยระเบิด ดอกแพงไหม
ดอกไม่แพง ดอกไม่มากกันนะ ได้ดอกตะวันเผานะ
ดอกไอ้ร้อย
ดอกไม้จันทน์
ควันก็อู้กาดกับกู อย่าบ้าไปจ้ะ
ทีนี้การที่ยังเบี้ยแล้วนี่เรารู้จักลงทุนเลยลูกนะ ลงทุนค้าขายก็ได้ ในมันเดินมันต่อยอด จากมี 100 ได้เป็น 200 มี 200 ได้เป็น 2,000 ขึ้น
ไอ้ไรเป็นขึ้นปรือ ยังร้อยตั้งแต่ต่ำเหลือ 5 บาทอยู่นี่ ยังคิดแล อันนี้ก็อยู่จนอยู่เพราะไร อ๋อ อย่าดูถูกเลย
กูวันถึงวัด เอาตาได้เปล่า ไม่เบี้ยจริงแหละ แต่ว่าตีเรินโด ไม่สักบาทหนึ่ง
โอ้ นึกว่ายัง
ไม่ยังเบี้ยกูมาอยู่วัดเฉย จริง
ใช่ไม่ทำงานมั่งอะล่ะ ทำไมได้
ก็งานมีตั้งเยอะแยะ เปิดร้านค้าก็ได้
เปิดแล้วร้านค้า รบกับเมียเจ้าได้เจียงกัน
ใช่
กูเปิดร้านค้าขายของ
ขายไหร
ขายนมเด็กมั่ง ขายแพมเพิร์สมั่ง นมเด็กทารกมั่ง เด็กแรกเกิด เด็กปีเหลือก็ขาย
ขายนมผง
เออ ป๋อง 200 เหลือ
เหตุไรได้รบกับเมีย
ขัดกันเนี่ย เราขายนมเด็ก เห็นไหม เมียไปซื้อยาคุมมาขายหน้าร้านแผงหนึ่ง 20 บาท กินยาคุมมันไม่แล้วก็ไม่ได้เกิดนะ นมผงกูที่มาปองตังเปรตอยู่ไม่ตี รบเรียบร้อยเลย
เรามันสมควรที่จะมีเบี้ยฝากไว้มั่ง ไอ้บองหลา
ฝากเบี้ยไว้ เออ
พอตอนนี้ก็มีการฝากเงิน แล้วก็มีการฝากแบบออมทรัพย์ แล้วมีการชิงสร้อยคอ
ของการชิงสร้อยคอไม่ปักฝาก ป้าตอกคนนี้
ไม่ใช่ชิงพันนั้น ชิงโชคนี่
ของโชคก็กูชิง ใช่ของเคยนี่ แต่ใจไอ้กูเห็นดูนี่ยก
ก็ชิงโชคนี่คือลุ้นโชครางวัล ไม่ใช่ไปชิงตอกสร้อยก็
เพราะนั้นตอนนี้ลูกเอ้ย นายพูนและนายบองหลา ชีวิตคนเรามันไม่แน่ใช่ไหมลูก ถูกไหมลูกน้ำฝน
ถูกแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ คนเรามันไม่แน่หรอก
ทำประกันไว้มั่งดีลูกเอ้ย ชีวิตเรานี่
ทำประกันเหรอคะ
เออ นี่พ่อทำไว้แล้วประกัน นี่ถ้ากูตายลงวันไหน นี่รับรองได้ว่า ยอดเงินหรือเบี้ยประกันไม่ต่ำแต่ 700,000 ตอนนี้
ตั้ง 700,000 ดู
นั่นแหละ
แต่ว่าอาจารย์ ยกให้ก้อยอะ เบี้ยประกันนี้ถ้าเติ้นตายลง
ครับ คือหมายความว่าแต่เบี้ยนี้ถ้าพอฉันตายปั๊บ ฉันทำพินัยกรรมไว้ ว่าจะยกให้คนแรกก็คืออีน้ำฝน
ขอบคุณยี่หลวงพ่อ
เออ ลูกศิษย์ฉันทั้งเพนะ คนที่สองก็นายพูน คนที่สามก็นายบองหลา ตายวันไหนปั๊บก็หมายความว่าได้เลย 700,000 พูน
มือปืนอยู่ประนี้ยังมั่งอ่ะ
เดี๋ยวใจก่อนนะ
ไม่รู้แต่อาจารย์ตายได้ 700,000 กว่าป้าเราลงทุน เอาเบี้ยเนี่ยไปทำทุนต่อไปนะ คนกี่บาทนะ สามคน 700,000 600,000 ถ้าปันก็ 200,000 200,000 สามคน 600,000 ถึงเหลือแสน เหลือแสนนั้นหมายความว่ากู 30,000 มึง 30,000 น้องน้ำฝน 30,000 เหลือ 10,000 เลย
หมื่นนั้นกูเอา กูแล้วจำ กูเอาหมื่นนั้นกัน ไม่เอา กูเอาหมื่นนั้น กูไม่ให้
กูไม่ให้ กูก็กูเอา ว่ากูไม่ตายที ใส่เต็มปรำมากูตายก็ละ
700,000 ดู ป้าจริงนะ
กับอาจารย์นี่เราไม่ทำ ถึงได้เบี้ยก็เราไม่ทำ จริงไหมน้องน้ำฝน
ค่ะ
อ๋อ ชีวิตคนนุ้ยนะยาวหรือสั้นประกันไม่ได้ แต่ถ้าตายเหลือความดี นาหนูนาไม่มีหมอง มีวินัยทางการเงินควรจำไว้ แล้วตามครรลองแล้วให้พี่น้อง จงโชคดีแล้วญาติเอ๋ย นาแล้วท่านที่ฟังเอ๋ย เรามาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับการเงินของเรามีความมั่นคง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์กว่าจะหามาได้ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน มาจากความลำบาก พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้กระผมเป็นเกียรติเป็นอย่างสูง ที่ธนาคารแบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย ให้เกียรติบรรยายในรูปแบบของหนังตะลุง ในหัวข้อภัยทางการเงิน มีจากไหนและอย่างไรบ้าง เราขอยกสภากาแฟขึ้นมาสักหนึ่งสถานที่ในหมู่บ้านเล็กๆ ก็มีนายหนูนุ้ย นายเท่ง พร้อมด้วยนายขวัญเมือง ก็นั่งสนทนากันในยามเช้า หลังจากดื่มกาแฟทานกาแฟไปเรียบร้อย สนทนาเรื่องอะไร ท่านติดตามจากเราชาวคณะตั้งแต่บัดนี้ครับ โอ้ แล้วเมื่อยามเช้า นุ้ยนะ เราได้เข้าแล้วมาพบ เมื่อรุ่งเช้าทั้งสามบ่าวเข้ามาพบได้ประสบคุยกัน แล้วให้อันซะ เพราะเงินทองมันหายาก สุดลำบากกว่าจะได้มา เจรจาป้องกันมหันตภัย ภัยทางการเงินเราจะกระนี้ได้ทราบ จะกล่าวไปถึงมิตรญาติ นั่งประกาศแล้วปราศรัย ทำงานอยู่ทุกเมื่อแล้วทางเอื้อไกลเงินหาได้ ถึงเล็กน้อยค่อยๆ ออม กินกาแฟเสร็จแล้วเราแหลงเรื่องที่มีประโยชน์กันมั่งนู่นนะ เพราะเนื่องจากว่าเช้าๆ นี้คนที่ออกทำงานกันแล้ว คนที่ต่อสู้ชีวิต เขาบอกว่าเงินทองหายากเต็มที พอหายากแล้วเราต้องรู้จักประหยัดในการใช้จ่าย มันบ้านกูลูกอดมึงคิดแล บ้านสูแกงไรวันนี้ว่าเช้า คอยสู้นะ
บ้านเราก็มาไม่เรื่องพอทำกินกันอยู่ได้
บ้านสูไอ้เมืองแกงไรวันนี้
แกงเห็ดแครงครับ ที่บ้านพอดีได้เห็ดแครง
ทำพรือได้เห็ดแครง
ดักกัด
อ๋อ เห็ดแครง พ่อมึงดักกัดหนู
ทำพรือ ขอนยางลอยมาติดมันติดทำพรือไหม สองขอนได้ทีของมากินแหละสุดยอด
พอได้กิน
ครับ
นี่พูดถึงเรื่องเรานี่คนจนบางทีภัยทางการเงินมันถูกหลอกหน่อย แต่สำหรับคนที่พออยู่พอมี มีเงินทองนี่ระวังให้ดีถูกหลอก
ดี เห็นจ้าวันก่อนมึงไปอบรมกับธนาคารชาติที่เขามาอบรมให้ประชาชนได้รู้เกี่ยวกับภัยทางการเงิน เขาอบรมอะไรเต็มน่าสนใจมา เท่งลองเล่ากูฟังเลย
คือตอนนี้ภัยทางการเงินมันรุนแรงแล้วมาได้หลายทาง แต่แรกใช่ไหม ถ้าโจรนี่มาลักเบี้ยหรือมาปล้นเรา ปล้นเอาวัวเอาควายเอาของที่มีค่ามีทรัพย์สินของเราทั้งหมด แต่แรกมันต้องมาทางรถ หรือไม่ก็มาทางเรือ หรือไม่ก็เดินมาว่างี้มาถึงเรารู้ได้หลังที แต่เตรียมโย โจรนั้นมันปล้นทางอากาศ มันมาทางอากาศ
โจรมันบินมา
อ้าว มันนี่บินมาพลุ่มนกคุ้มหรอก แต่มันมาทางอากาศ ก็เรียกว่ายุคสมัยนี้การสื่อสารมันรวดเร็ว การปล้น ปล้นกันได้ง่าย ปล้นเบี้ยกันยุคสมัยนี้
ฮันโอ
ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ไลน์ โทรศัพท์มือถือนี่ส่วนสำคัญที่สุด นี่กูไม่ กูใช้ก่อนจ้างนะ กูโทรศัพท์
มึงนี่ มากูตกจ้างอันเนี้ย ไปแลบ้านเราแก่ๆ แก่ๆ นั่งเล่นเฟซกัน โอ้ คนแก่ๆ ข้อความหนึ่งพิมพ์กัน 3 วัน ฉันรักเธอ วันหนึ่งได้ฉันคำ แต่ไหนว่าเจ้า ได้ฉันคำส่งไปก่อน นี่เจ้านู้ว่าเราไม่ใช่ปลา ได้ฉันเพื่อว่า
ฉันรักเธอนี่พิมพ์ 3 วัน
3 วัน มึงคิดแล เนื่องจากคนแก่ๆ งา 60-70 นะอยู่เล่น มึงเล่นไหม จำโยเฟซไลน์ เพื่อทันสมัย คนยุคใหม่มันต้องมีใช่ไหม อันผมเรียกว่าถูกเสียเบี้ยหลายบาท ซอยอยู่ทุ่งสง อีสาวอันส่งเฟซมาถามแต่สุราษฎร์ ทำไรพี่บ่าว กูนั่งกินข้าวอยู่
แล้วมึงตอบ
พิมพ์ไม่เป็น แต่อ่านได้แต่พิมพ์ไม่ถูก
แล้วทำพรือ
เมารถ 900 กินแล้วจากทุ่งสงไปสุราษฎร์
ไปซอย
ไปบอกว่ากินแล้วแล้วหลบ
ห้อง ถ้าปักไปบอก
กูเพื่อนถามไม่ตอบ เพื่อเจ้าลาวเรากันนี่ เรียกว่าพวกกรุงเทพฯ เฟซมาถามแล้วทำไรอยู่ กูบอกกับนับแลเบี้ยแล้วในเป๋าไม่พอค่ารถ
ขยะจ้าง แต่ปนั้นจ้างวอ ในโยหลอกกันไหนหน่วยเรื่องเบี้ย
หลอกกันไหน
ต้องระมัดและต้องระวัง เตรียมโยนี่เบี้ยโจรนี่มันปล้นก็เลยว่า ไม่ต้องปล้นถึงตัว
ปล้นพรือ
ปล้นคือว่าหลอกทางออนไลน์
หลอกขายพร้าว
อ่ะ ไม่นะ
ไม่ใช่หลอกขายพร้าว
ไม่ หลอกปล้นดิ สมมุติไปนะ สมมุติว่ามึงอยู่บ้านเฉยๆ ไปดิ จะมีแก๊งมิจฉาชีพโทรมาเลย ตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดี ฉันโทรจากบริษัทนั้นบริษัทนี้ จะได้เงินเท่านั้น คุณจะมีโอกาสชิงรางวัล จะได้ตังค์เท่านี้ ได้เบี้ยเท่านี้
มันโทร แหมโทรมามันพรือรู้เบอร์ใคร ก็คือมันกดสุ่มหมดนี่ มึงเข้าใจไหมคำว่ากดสุ่ม
ส่วนใหญ่กดได้กับเบ็ดไปเนาะ แต่สุ่มไม่ค่อยติด
สุ่มไม่ติด
สุ่มไม่ติด เพราะมันอยู่ใต้ก้อนหนูกดส่วนมาก แต่สุ่มได้มั่งก็หมายความว่าขี้ขม
บายไร ใจดูกว้าง กดสุ่มเพื่อ กดสุ่มคือดม กดเปื่อๆ มาตกเบอร์ใคร ก็มันบอกว่าคุณได้เบี้ยตอนนี้กำลังจะได้เท่านั้น ให้คุณไปทำรายการ
ที่สถานีวิทยุ
ไม่นะ ทำรายการที่ตู้ ATM หรือว่าทำธุรกรรม แล้วมันจะบอกให้เรากดตามที่มันบอก พอเราโอนปั๊บ เข้าไปเข้าในบัญชีมันชัด เพราะนั้นเราต้องระมัดและต้องระวัง
ในปัญหาตรงนี้
จริง แต่ทำพรือ ไอ้เมืองหนุ่มเข้าใจผิด มันคิดว่าไปสุ่มปลา อย่าไปถือไอ้เมืองจำบายดี
กว่าป้าเนี่ย
ไม่บายดี
มึงคิดแล้ว กูไม่ได้ขาดทุนปล่อยเมืองนั้น ซอยกับประตูได้แหละกู คนขึ้นนั่งทั้งรถแล้วนะ กูไม่ออก ติดไอ้เมืองอยู่คน
แล้วไซไม่ออกกันคนขึ้นแล้ว
กูถือว่าไม่เต็มอยู่
อ้าว มันไม่เต็ม ไม่ใช่รถไม่เต็มล่ะ ตอนมันลงกูต่อไปมันได้เต็มขึ้นมา แหลงยากคนไม่ใครบาย เพราะนั้นทีนี้เรื่องการหลอก เราต้องระวังให้ดี มันจะโทรมาหาเราแน่นอน
กูโทรจริงแล้วกันแหละ
หัน ซอย
มันโทรมาปะนั้นเนี่ยว่ากูอันจะเป็นผู้ ตอนนี้อันถือว่าบัญชีกูนี่ผิดกฎหมาย พัวพันกับนักค้ายาเสพติด
บัญชีมึง
อัน พัวพันกับนักค้ายาเสพติด มันว่าบัญชีคุณจะถูกอายัด ถ้าคุณไม่ไปทำรายการที่ ATM ตอนนี้ กูแค่ไปทำทันที หมายความว่ากูโอนให้มันเม็ด
โอนตังค์ที่ยังในบัญชี
ไม่โอนเด้ สักบาทหนึ่งไม่เอาหลอกไรกู กูติดธนาคารอยู่รู้เท่าใด ป่านนี้มันเปลืองเงินตายโหงแล้วนะโจรนั้น
ผมโบครันแสดงว่า จริง ตอนนี้ต้องระมัดระวัง ไอ้เรื่องใหม่ๆ มามากๆ วังนี้แปลกๆ โดยเฉพาะใครเที่ยวโทรศัพท์มาหาเราว่า ตอนนี้หลานเราลูกเราถูกจับไปเรียกค่าไถ่ แล้วมันให้เด็กร้องอยู่ข้างๆ มันว่าต้องเอาเบี้ยไปเสีย ถ้าไม่เสียหมายความว่า ต่อไปนี้ลูกหลานคุณจะตายเลยปะเนี่ย เพราะนั้นถ้าเราหลงเชื่อเอาเบี้ยไปให้ก็แสดงว่าเราเสียหายเสียโบลงแน่นอน มึงต้องเชื่อกูนู่นเลยนะ เพราะว่าธนาคารชาติเขาอบรมเขาบอกมาแล้วว่า ใครที่เรียกค่าไถ่ใครก็ตามแต่ เราสามารถแจ้งจับได้ เพราะเขาผู้นั้นทำความผิด โบที่เรียกค่าไถ่อัน
แสดงว่าไปช่วยจับผู้นู้นที เรียกค่าไถ่ผมอยู่ 2 ปีแล้ว กว่าป้าราย 800 จังไถ่ป่ายาง เรียกอีตายโหงแล้ว เราไม่ได้เตรียมเรียกทุกวัน ไปแจ้งความที
ไปแจ้งแล้วมึงมีสิทธิ์ติดราง ให้อันไถ่ป่ายางคนไถ่กันแหละ มันต้องระวังทุกทิศทางในช่วงปัจจุบันนี้ ในช่วงของเงินทองหายากพันนี้แล้ว กันไหม เฮ้ ถ้าเราอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ทำพรือเรื่องนอกเหนือจากที่มึงพอรู้มาเลย
ก็โทรไปสายด่วนของธนาคารชาติเลย โทรไปที่ 1213 จำได้แล้วไหม 1213 สายด่วนแบงก์ชาติ
จำได้แล้ว 12 13 สายด่วนธนาคารชาติ
เออ จำได้ไหมเมือง 12 13
จำได้แล้ว 17 18 17 18
ที่ไหน
เด็กร้าน
โอ้ ไปโทรหาเด็กร้านคำชี้ไม่เหลาแล้ว โทรไปเลย หรือไม่ ถ้าว่าเราไม่โทรก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เลย
เว็บไซต์เลย
เออ www.1213.or.th
โอ้ย ถึงแหลงเป็นอังกฤษ
เออ เพราะนั้นแน่นอนที่สุดเข้าไปได้เลย หรือว่าถ้าว่าไม่โทร ไม่เข้าไปที่เว็บไซต์ ก็สามารถที่จะไปโดยตรงที่ธนาคารชาติสาขาภาคใต้
อยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่
ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่
เออ ธนาคารชาติ หรือว่าโทรไปนี่สะดวกที่สุด เพราะเนื่องจากว่าเขาเปิดทำการ จะรับสายท่านในเวลาทำการ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง ถึง 4 โมงครึ่ง
วันเย็น
เออ แล้วถ้าสมมุติเราแหลงกลางไม่เป็น ก็มีคนรับโทรศัพท์แหลงใต้กับเราเรียบร้อย เราแหลงอีสานก็ได้ แหลงเหนือก็ได้ คนแหลงได้หมด
อ๋อ ก็มีพร้อม
เออ เพราะนั้นต้องระมัดและต้องระวัง ในเรื่องของภัยทางการเงิน อย่าให้ใครมาหลอกเราจะได้ ในยุคสมัยนี้ทางเฟซทางไลน์ ไลน์จริง รู้จักไหมทางเฟซทางไลน์นะ ต้องระวังให้ดี
ทางเฟซทางไลน์
เออ
หน้าใบว่าทางลูกรัง
ไม่ ที่ไหนอะทางลูกรัง เพราะนั้นยุคสมัยนี้ต้องระมัดระวังไว้มาก เด็กสาวๆ นี่ต้องระมัดระวัง ลางทีมันหลอกเอาเบี้ย แต่หลงเชื่อแล้วเสียหาย
หลงเชื่อนี่เสียหาย
เออ มันบอกว่ามันโอนมาให้ก่อนสัก 20 ล้าน ใช่ไหม ให้เราโอนไปให้มันก่อน ที่เรายังสัก 3-4 แสน เพื่อที่จะทำธุรกรรมแล้วโอนหลบมาให้ อันนี้หลอกแน่นอน
ไม่รู้ ของกูไม่มีติดปึ๊ดกว่าป้าเรื่องเคยหลอกนี่ อย่างแบบจริง หาไม่เลยไม่ เลยทำพรือแล้วยุคนี้
เพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจมากที่สุด โทรไปเลยที่ 12 13
12 13 สายตรงของธนาคารชาติ
เออ เขาให้คำปรึกษาได้ทั้งหมดนะ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้เรื่องแชร์ลูกโซ่ก็น่ากลัว
แชร์ลูกโซ่มันพรือ ถึงกูจะรู้จัก
รู้จักไหมในเมืองแชร์ลูกโซ่
อ๋อ รู้จักแล้ว หมายความว่าแม่เป็นท้าว ทีนี้ลูกกันแข่งเปีย เปียแข่งกับพ่อ ใช่ไหม มือ 500 พ่อเปีย 5 ลูกเปีย 6
เท่ากับลูกโซ่
อร่อยเลย
ลูกโซ่
เออ อันไม่โซ่ไม่เปียเลย ใช่ไหม
ลูกปี้นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
เฮ้ ถ้าเราโทรไปที่สายด่วนธนาคารชาติ 12 13 นี่เขาเก็บค่าปรึกษาไหม
ไม่เก็บนี่ เขาไม่คิดค่าปรึกษาใดๆ ทั้งสิ้น ให้โทรไปคุยได้เลย เพราะเขาเป็นห่วงประชาชน กลัวจะตกเป็นเหยื่อ เข้าใจไหม
โทรไงกันตกไม่เหยื่อ ปลาไหนมีจับอะ ใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นเหยื่อปลา ตกเป็นเหยื่อคนฉลาด นี่คือสิ่งสำคัญ ก็มีครูรู เข้าใจไหม ที่จะบอกเรื่องเงินทอง
ไอ้ไรก็ว่า
ว่าก็มีครูรู
สอนไหนครูรู สอนในโพรง
เอ้า ครูรูคือครูรู ครูรู ไม่ใช่ครูในรู
ครูรูคืออะไร
คือผู้รู้คอยให้คำปรึกษาที่ถูกต้องและชัดเจน เข้าใจแล้วใช่
เข้าใจแล้ว
เพราะนั้นแน่นอนที่สุด
อันให้กูยืม 500 ก่อนสิ
ไม่เอา กูกว่าป้าแบงก์ชาติสอนแล้ว บอกแล้ว ก็บอกแล้ว อย่าผีพร่ำเต็มโยก ถึงยืมเบี้ยนอกระบบก็ต้องระวังให้ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ ใช่ไหม
ก็ไม่เก็บค่าปรึกษาเลยนะ
ไม่เก็บ
คนจนเหมือนเราถูกหลอกได้เหมือนกันนะจริงนะ
ก็หลอกไปตามประสา หลอกได้หลายสิ่ง เอาปั๊มหลอกให้ติดรางก็ได้ ลางทีโจรมันให้เบี้ยเราไปเปิดสมุดขึ้นมาสักเล่ม แล้วมันเอาเป็นบัญชีหมุน โบ๋ค้ายา โบ๋ค้ามนุษย์เลยพวกเนี้ย เข้าใจแล้วเจ้า
อ๋อ นี่ไงเบี้ยเราสัก 100 200 ให้เราไปเปิดบัญชี เอาชื่อเราไปทำว่าเราค้ายา เอาชื่อเราไปทำว่าเราค้ามนุษย์พันนั้นเนอะ อ๋อ เที่ยวกับป้าเนี่ยอยู่ เพราะนั้นก็เดี๋ยวให้เบี้ยก็ต้องพิจารณา
ขนาดนั้นเลย บางทีตกเป็นเหยื่อมากมายหลายๆ คน เข้าใจใช่เมือง ผมหลับมันก็แล้ว ง่ากว้างไหม
ไม่พรือ ผมควันเอาแล้ว ได้ยินเม็ดแล้ว แต่เป็นพูดเป็นแหลงกันผมรู้มันแล้ว
ก็ดี เพราะนั้นเราโทรไปได้เลย ที่ 12 13 แหลงใต้ก็เขามีพนักงานแหลงใต้ ถ้าเราพูดภาษาอีสาน คนอีสานก็แหลงได้ เหนือก็ได้ กลางก็ได้ ครบ เนี่ยคือสิ่งสำคัญ เพราะนั้นโทรไปเลย 12 13 ธนาคารแบงก์ชาติให้คำปรึกษาที่ดีที่สุด พี่น้องครับ
มาปรึกษาคุยกันพี่น้องนะ ปันแบ่งสรรในความรู้ท่านผู้ดูผู้ฟัง บัดนี้ที่ผมมานั่งแล้วขยะ ธนาคารแห่งประเทศไทย ยังข้องใจต่อหญิงชาย แล้วฝากความรู้ไว้แด่ผู้ฟัง